น้องร้องไห้พี่ทองจะแต่งงาน
น้องอย่าร้องไห้ น้องร้องไห้เสียใจหรอ
น้องซาบซึ้งจนดีใจค่ะ ต่อไปนี้น้องจะไม่ ต้องเห็นพี่ทองอยู่คนเดียวแล้วพี่ทองจะมีคู่
ไม่ก็คือปีแต่งงานแต่ไม่ใช่คนไกลนี่
คนแถวไหนอะ
คนประนี้
แต่งกับพี่แก้วเหรอคะ
ไม่กับ ไอ้นั้นไม่ใช่แต่งกับไอ้นั้นน้องเปล่า อย่ามัวบุ้งกูนะกูไม่จบ ปวดใจเลยคืนแจ้งแต่ยุดนิดไอ้ทองครับไปมุดอยู่ในแก้ว
อย่าเปลี่ยนหลายได้
เดือยเดือย เฮ้ยชาติเวียดนามไปเล่ที่แม่ไม้มาเล่นั่งมังไม้คืนนี้ มาในเมืองกันดินแม่งำปิดงำเจิดใจปีนี้อยากเจอแม่ใหม่ปีนี้อยากเจอแม่ใหม่ยังหรือเปล่าสาวทำไว้มาจากไหนเนี่ยต้องนวลละออง โอ้ โอ้ แม่มัวนู่อยู่ด้วยว่าเรา ก็ ทางเจ้า ได้จ้า
สวัสดีค่ะ
มาหน่อย
แม่ไม้ปลาหลอนค่ะ
นี่
ครับ
ไปไหนอ่ะ
มาเจ็ดตื่นแต่จะมักลงเพลงกับนายอ้างก้อย ไม่รู้ไหม
ที่ร้องเพลง
กายร้องเพลงนักร้องนี่ร้องเพลงดีแล้วนี่
นั่น
ค่ะ
นั่น
ค่ะ
คนนี้นักร้อง
ค่ะนักร้อง
เคยอยู่บริษัทไหม
อยู่บริษัท 5S
ไอ้ไรวะ
5S
ก็ว่า RS
ไม่กว่า S นี่ ขอนพุกโปรโมชั่น
นักร้อง
การเนี่ยโกแก้งกับบูบูซี่
โอ้ กูแกล้งกับใครนะ
โกแก้งกับบูบูซี่
ไอ้น้องเจอไรอ่ะ
มาบูซู
โอ้ มาบูโร
ค่ะ
จะใจปากเกี้ยวอ่ะขาบูบุรี
อดบูซี่ค่ะ
อดบุรี
ค่ะ
ร้อยนักร้องร้องก็บูบุรีไอ้ปีกว้างตาเจียงดีควักนายห้างไง
ค่ะลองเพลงนี้แต่เลย
ร้อย
เดี๋ยวนะ กำลังไปไหน เดี๋ยวเจ้าที่แรงไอ้ไก่แข็งทื่อไอ้ตำเมาปลือไอ้ดื้อเขียวปัดไอ้ตุงกาตุงวันเที่ยงก็ยังควัดบางทีต้องขึ้นผลัดกันเก บางทีฉันก็ไม่เกรงฉันขึ้นทำเองพ่อคุณจัดตายโอ้ นักร้อง
ค่ะ ให้มาบาได้เหลืองไป รับไหมอากาเจ็บปลา นักร้องเลย ร้อยนักร้อง
การนักร้อง
พึ่งแลแกงจ้อมปลากระพงง่ายไม่เอาเบื่อ เอือน กลัวกริ่งก่อยไว้ไม่อยากเมียว่า ต้มจืดเต่าเบื่อไม่เอาก็ไม่กิน รวมมิตรทะเลต้มยำไม่เอาไม่อยาก
อาหารไปเปิดเห็นก็เขียนว่าเสือร้องไห้เมียกูสั่งเลยให้ร้อยเสือร้องไห้เล็ดข้ามกูอะอ๋อ เห็นเหยียบเสือร้องไห้เกี่ยวไม่ออกเลย ขนาดเสือยังรำ เมียกูยังอีปรำสั่งมากินนึงแหละ สั่งมาจ้องเม็ดกรดกันเจ้าบงเรือยังไม่หมดเตียกูกับมัน ว่าดังมันหน้าก้าในวิทยุแต่เกี่ยวกันอยู่ตำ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  ที่หนังเกี่ยวกันนั่นเด้อ ว่านุกกูบัดจี้คนนี้ไต ให้กลางกลางแต่กูหนังโยโตกลางควรก็หนังกรดไก่กันโยเป็นตัวตัวเราหนังเกล็ดเล็ดข้ามปรีดอยู่ ไอ้เตื้อร้องไห้อันนี้ กูด่าเมียกูไอ้เปรต จังไรไปแลเปือนมึงแลเปือนก็กรดไก่แต่นุเราหนังเกล็ดเล็ดข้ามเปรตอยู่ ฮานเนอเมียว่า
ปีละลาลาลาปีนะ
ใส่แรงงานละควันหักแล้วแลกรดกรดอ๋อ
ปีละลาลาลาปีนะ
ว่ากูไม่รักอะไรใส่แรงงานมึงหักแล้วกันละอ๋อ มึงไปใส่ว่าชื่อเดียวเลย
ก็เดี๋ยวน้องสั่งไอ้เหมือนโตข้างๆว่ะ เราเล่ว่าโตนู้ก็สั่งไรเราสั่งไอ้เหมือนเขาว่ะ
พอเลี้ยงตัวนู้กินไก่เม็ดอยากเด็กมาตึงสั่งน้องขอเหมือนเดิมที่หนึ่งครับ เมียกูอยากมาตึงสั่งกัน
น้องเหมือนเดิมที่หนึ่งค่ะ
ได้ร้อยเด็ดข้ามมันแล้วโอ้ จอยเหมือนเดิมเราก็เด็ดข้ามเหลา เหมือนเดิมเขานั่นแหละเคย ที่นี่เบิกก็รอกูซอยกินไม่แล้ว ตัวนู้ก็ไม่จอกไปนี่มาปอกก็เลย ก็รอรับเรื่องเลยแล้วไปตึงบ้านลูกที่มาคนกูแจกคนคำคนคำคนคำอีรุงเลยยังเกี่ยวกันไม่เสร็จ กินไม่หมดกูจะร้องไห้กว่าป้าจะกูให้ยาไปตุ้งหนึ่งกัน เพราะว่าเจ้ากลายเป็นปูร้องไห้ซอยยากลางตายแล้ว นุกไปบ้านตูเตะตำปลื้น แหมบ้าหลบแต่กับเมียให้เราไปได้นักหน้าหัวใจแต่กู มึงพัวมันละ หากใจก็เว้นมั่ง เรื่องตัดยางจริงนึ่งใจแต่กูแหละพวกมันกูตัดยางแล้วกูเกลียดจริงแต่ไม่ตัดยางเลยกินในร้อยเราชาวตัดยางเกษตรกร ให้ก็หยุดมั่ง ไรไม่ไรเดือนหนึ่งไอ้ได้หยุดสักกี่สิบวันกูไม่ได้นอน หรือไม่ก็กี่สิบ30 วันกับเดือนหนึ่ง ไม่ได้ตัดต่อดอย วันก่อนกูแกล้งที่แล้วปลูกกล้วยออกขึ้นตัดยาง
พี่อยากขึ้นตัดยางได้เลยเพื่อนก็ไปเพื่อนเนี่ยเด้อ
กูลงไปปลาหลังกูแกล้งกองกวนยางกับบานากับเฟสโลตำเปลือกูเปิดลมรถเอา